มายืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดาให้มากความเสียเวลาครับ ก็ทำออฟออฟแมวพายอน
Okay.
Enchantment Payon ที่เกราะซิว่าจะทำได้ตามที่ต้องการไหม ซื้อของมารอเอาไว้แล้วนะฮะ จะหลอมหิน Enchant ทั้งหมด สองร้อย ก้อน ก็ซื้อดอกไม้มา สองพัน ดอกครับ ซื้อไอตัวแร่มา สามพัน ก้อนนะฮะ ดอกไม้ สองพัน ดอกคิดเป็นเพชรชมพูหรือว่าเพชรคริสตัลเนี่ยทั้งหมด สองล้านสองหมื่น เพชรนะฮะ ราคาตามที่เห็นอยู่นี่เลย ส่วนตัวคริสตัลก็คือ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คริสตัลนะครับผมตัวแร่ก็กดรับกันซะก่อน ราคาตามนี้ที่เห็นเห็นเลยนะฮะ เป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็ไปคำนวณกันดูแล้วกัน ผมไม่อยากคำนวณให้เจ็บใจอ่ะเรามาหลอมกัน สองร้อย ชิ้น ใช้ stamina สองพัน หน่วยนะครับ ก็มีพออยู่ ได้มาแล้ว สองร้อย ก้อน สลับเกราะตัวนี้ให้ดูค่าก่อนนะฮะ เอ่อ ช่องแรกเนี่ยยังเป็นเลเวล แปด อยู่นะครับ ส่วนช่องที่สองกับช่องที่สามเนี่ยได้เป็นเลเวล
Okay.
สิบ ทั้งสองช่องแล้ว ช่องที่สองค่า stat ยังไม่ตรงนะครับ ได้เป็นค่า luck เอ่อ ส่วนช่องที่สามเนี่ยค่า stat ตรงแล้วได้เป็นค่า strength นะครับ ก็ลองดูว่าจำนวนที่มีวันนี้มันจะทำได้สักเท่าไหร่ ผมมีติดตัวอยู่ สามสิบแปด ก้อนเนาะ รวมกับที่หลอมใหม่
Okay.
สองร้อย ก็เป็นทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด ก้อน เราลองมาดูว่า สองร้อย กว่าก้อนเนี่ยแค่ช่องแรกมันจะยอมขึ้นเป็นเลเวล สิบ ให้ผมไหมฮะ ไม่ต้องรอช้าเรามากดเริ่มกันเลยแล้วกันครับ ครั้งแรก อ้าว บทจะให้ก็ให้ซะอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะง่ายนะ ครั้งแรกได้บวกเก้านี่เอ้ยไม่ใช่ได้บวกเก้าได้ขึ้นมาเป็นเลเวลเก้านี่อย่าดีใจไป มันไม่ได้หมายความว่าจะง่ายได้ขนาดนั้น ทีที่สองกดเลย ทีที่สองได้เป็นค่า strength เราลองมารีค่าช่องนี้ดูซิโอเค ผมรีค่าสองช่องได้แล้วนะครับ เหลือแค่ช่องแรกครับ เหลือแค่ช่องแรกที่เป็นเลเวลเก้าวันนี้ชิ้นนี้น่าจะได้เปลี่ยนค่า stat แล้ว ถ้าไม่โชคร้ายจนเกินไปนะ
Nope.
สองร้อย กว่าก้อน เรามาลองดูกัน อันนี้ผมไม่ได้นับแล้วนะครับ ว่ากดทีละเท่าไหร่ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันครับ
Okay.
ไม่ได้นะฮะ นี่ได้เป็นค่า strength แต่เป็นเลเวลเก้า เลเวลเก้าเหมือนกันครับ ยังไม่ยอมขึ้นเลเวลสิบให้เลยครับ ไม่ยอมขึ้นให้เลยครับ ไม่ง่ายนะฮะ บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งรีบดีใจไปครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น สองร้อย ชิ้นที่เหลือกับช่องเดียวอาจจะไม่ได้เลเวลสิบก็เป็นไปได้นะครับ อ้าวได้แล้วได้แล้วครับได้เลเวลสิบแล้วครับ ทีนี้ก็คือรีให้ค่า stat มันตรงนะฮะ จะได้ไหม
Okay.
จะให้ไหม โอ้โห Strength ออกมาทีเธอออกมาทีเธอจ้า อืม ได้เป็นค่า Vit ค่า Vit ก็ยังดี อ่ะ ผมขอคงค่านี้เอาไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมารีค่า Vit ทีหลัง แต่ว่าตัวเนี้ยผมเปลี่ยนแต่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกับชิ้นหลัก ที่ต้องการทำให้มันได้เลเวลสิบครบทั้งสามช่อง เพราะว่าผมไม่อยากให้เอฟเฟกของตัว Enchantment ที่เป็นเอฟเฟกตัวเนี้ยเอ่อ Awakening Effect ปลดพลังอ่ะมันหายไปนะครับผมอยากให้มันได้เป็น
Okay.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ก็เลยอยากจะทำให้ทั้งสามช่องเนี่ยเป็นเลเวลสิบทั้งหมด ก็ตอนนี้ได้แล้วเนาะชิ้นแรกตัวเกราะ เดี๋ยวขอไปสลับค่าก่อน ก่อนจะสลับค่า เดี๋ยวเรามาดูค่า stat เบื้องต้นก่อนนะฮะ Strength ตอนนี้ผมเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่า P Attack ผมคือ เจ็ดหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้คือขาวๆเลยเนาะ ข้างบนตัวนี้ผมไม่ได้ buff อะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อย่างที่เห็นไม่ได้ buff อะไรเลย นะครับ ดูกันอีกที สองสี่เก้าเก้า เนาะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์สามห้าหนึ่ง ของเดิมเนี่ยมันเป็นค่า strength ทั้งสามช่อง แต่ว่ามันเป็น off ของเมืองพอนเทล่า สามช่องก็ หกสิบ แต้ม แต่ตัวใหม่ที่ตีมาเนี่ยมันจะได้เป็นค่า Vit ช่องหนึ่งนะครับ ส่วนอีกสองช่องเป็นค่า strength ก็เท่ากับว่า strength เนี่ยเป็นเอ่อหนึ่งร้อยเพิ่มขึ้นมา สี่สิบ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเพิ่มตรงนี้ สี่สิบ แต่พอไปบวกโบนัสเนี่ยจาก สองสี่เก้าเก้า มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ตัวค่า P attack จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ใช้ Equipment Transfer เนาะเกาะตัวนี้กับอันนี้ อัปเกรดไม่ต้องกดติ๊กทิ้ง เอาแค่ Enchant ย้ายค่า Enchant เรียบร้อย อ่ะที่ตัวเลขเด้ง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 ขึ้นมาใครมองทันก็ก็ตาไวมากนะ เพราะผมมองไม่ทัน จาก สองสี่เก้าเก้า กลายเป็น สองหกศูนย์สาม นะครับ สองหกศูนย์สาม เพิ่มมาประมาณ เอ่อ ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะ ประมาณร้อยหน่วยร้อย ร้อยนิดๆครับ แต่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นร้อยหน่วยเนี่ยได้ค่า P Attack เพิ่มขึ้นมาถึง ห้าพัน หน่วยเลยนะครับ ถือว่าคุ้มจัดๆ คุ้มมากๆครับ แล้วก็ได้ค่า Vit เพิ่ม อันเนี้ยถ้าผมรีค่า Vit ให้มันกลายเป็นค่า Strength ตัว P Attack ผมมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ อ่ะ หินเราเหลือเราตีต่อครับ หินเหลือตีต่อทำเป็นตัวรองเท้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอผมเช็คดูแป๊บหนึ่งนะ
Okay.
ระหว่างผ้าคลุมกับรองเท้า รองเท้าเลเวลผมสูงกว่าได้เลเวลสี่ทั้งหมดอ่ะมาลองดูรองเท้า แต่มันเหลืออยู่อีกแค่ร้อยกว่าชิ้น ทำรองเท้าก็ไม่น่าจะได้สักเท่าไหร่ หรือยังไงดีวะ หรือผมควรจะเก็บไว้ตีวันหลัง เอางี้ ผมขอตีตัวเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันครับ ทีเดียวนะจะตีแค่ทีเดียวนะครับ
Okay.
ช่องนี้ดูว่ามันจะรีเป็นค่า strength ให้ผมหรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง โชะโชะ ไม่ได้ฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอผมเก็บไอตัวหินทำออฟแมวไว้ในโอกาสต่อไปแล้วกันเนาะสรุปผลวันนี้ตัวเกราะก็เท่ากับว่า สาม ช่องเนี่ยผมทำได้เลเวลสิบหมดทั้ง สาม ช่องแล้วนะครับ มีตรง stat ที่ต้องการ สอง ช่อง ส่วนช่องแรกเนี่ยยังเป็นค่า Vit อยู่ เดี๋ยวต้องหาเวลามารีค่า stat ใหม่ ใช้ของไปประมาณ ร้ ร้อยยี่สิบ ก้อน แต่ว่างบที่ซื้อเนี่ยดูใน history แล้วกันครับ งบที่ซื้อคือผมซื้อเพื่อเอามาหลอมทำสองร้อย ก้อนเนาะตัวดอกไม้ซื้อไปสองล้านกับ สองหมื่น คริสตัล ส่วนตัวแร่ซื้อไป สองล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คริสตัล รวมกันก็เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยผมใช้คริสตัลไป สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หน่วยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จยังไงก็ใครที่ชื่นชอบความซาดิสในการตีบวกในการทำออฟแมวในการพัฒนาตัวละคร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาหาความซาดิสกันเรื่อยๆครับ